สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผมพี่น้องครับพามาพี่น้องมาเบิงหนางานนะครับผมวันนี้สนุกกันแน่นอนนะครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านหลุบนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมวันนี้ซอดแจ้งซอดหุงนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทด้วยพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจบ่ไกลบ่ไกลนะครับบ่ไกลบ่ไกลนะครับเจอกันแน่นอนนะครับผมใครทะเลาะวิวาทครับผมวันนี้สามแสนห้านะครับผมเตรียมตัวจ่ายเลยครับสามแสนห้านะครับผมวันนี้สุดยอดมากครับนี่ครับผมพี่น้องครับ มาเบิ่งปาดมีแต่พวงงามปาดเอาบัตรร้อยสี่สิบบาทครับวันนี้อย่าลืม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  จวดจัดฟาดบึ้มครับพี่น้องมาแรงอ้าวสวัสดีครับผม
โอ้ยสองเทียแล้ววะดิจ้า
เอาตี ร้านค้าหลายหลาย ร้านค้าเยอะมากนะครับวันนี้หน้างาน โอ้ร้านค้าเยอะจริงๆนะครับผม ตอนนี้ไฟแสงสีเสียงเต็มพิกัดแล้วครับ ครับ พาพี่น้องเลาะหน้างานครับ อะไร คืออะไร เดี๋ยวเลยถ่ายคลิปก่อน อืม อืม เอาเลย จวดจัดฟาดบึ้มครับพี่น้อง เวทีพร้อมแล้วนะครับผม ร้านค้าเยอะมาก ร้านค้าเยอะมากครับ
ว่ามันเดินตามมาก็เดินไปหาก่อนเจอมันเข้าไม่ได้
สุดยอดครับ พี่น้องก็ ให้กำลังใจแล้วเป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นในอ่า จังหวัดนี่เพิ่นสิบ่ค่อยปูสาดนะครับ ครูปอก็เตรียมความพร้อมนะครับ บรรยากาศยามค่ำค่ำนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน คืนนี้นะครับ สถานที่กว้างขวางมากเลยนะครับวันนี้ นะครับ จวดจาดฟาดบึ่มนะครับ โอ้ย ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจครับพี่น้องครับ
เอามาถ่ายคุณนะ
นี่คือสถานี
ฮะพ่อเอาพ่ออุ้งอิงบ่เนี่ยโอ้ย
เจ้าคือมาผู้เดียว
หมู่สิมาเป็นคันรถหนึ่งพุ่น
อ๋อ
เดี๋ยวบอกมาจองที่ไว้
อ๋ออ๋อเอาเอาม่วนๆบ่
ทุกไอ้นับมือนับเว้นแม่ นับมือนับเว้น
อ๋อ
อันอันอยู่บ้านน่ะบ่ได้ไปแม่เสียดายแม่อยู่บ้านยังก็บ้านเจียวน่ะ
บ้านเออบ้านเสียว
ทุกไอ้นับมือนับเว้นนี่เด้เพียน
อืม
ถ้าก็มาจองไว้นี่มารถคันรถหนึ่งพุ่น
อ่าเอาม่วนๆมื้อแลงม่วนๆมื้อแลง
ข้อยคิดว่าซาแต่ก็ต้องได้เบิ่งนี่
อ๋อ
ข้อยติดตามเพจแล้วเป็นปีสองปีแล้ว
ชาตินี้ต้องได้เบิ่ง
ต้องได้เบิ่งให้บ่ได้เบิ่งอีทีนี่โจยมนินแม่เขามากมากแม่
อืม บ่
เขาว่าแล้วกันเองแม่
อ๋อ เอออา
ข่อยมากแม่ข่อยเบิ่งประจำแม่
คิดคิดไว้ในใจว่าชาตินี้ต้องได้ดูสาวน้อย
ต้องได้ดู เห็นว่าได้ดูจริงๆ
เออสุดยอดอีหลี
<laughs> ถึงรางวัลที่หนึ่งที่จ้างไปเบิ่ง
บ่ถูกก็จ้างได้คือเก่าหั้นล่ะ
บ่มีเงิน
เออบ่มีเงินก็มาเบิ่งจั่งซี้ล่ะมาให้กำลังใจ อืม
ถึงรางวัลที่หนึ่งที่จ้างไปเบิ่งจ้างโจไปเบิ่งแม่
บ่ เจ้ามาแต่ไสเกาะ
มาแต่บ้านพวนทองทุกไอ้มาเป็นรถผู้นี้นี่มาจองไว้ย่านบ่ได้เบิ่งนี่
อ๋อแต่ว่าบ่ทันมาแต่ว่าหมู่บ่อืม
ฮะ บ่ทันมานี่มาจองไว้ข่อยเสียสละมาจองไว้นี่
ป๊าดเอาสุดยอดสอดแจ้งเด้อมื้อแลงเด้อ
เห็นบ่ สอดแจ้งสอดแจ้ง
สอด เออๆเอาเอา
แต่ว่าย่านคนตีกัน
บ่ตีบ่ตี
ฮะ
บ่ตีบ่ตีบ่ตีดอก
บ่
อา
ต้องได้เบิ่งซ่านี่ได้เบิ่งอีหลีเลยเห็นบ่ข่อยติดตามเพจแล้ว
บ่
เบิ่งข่อยเบิ่งจนฮอดตีหนึ่งตีสองเนาะ
บ่อ๋อ
นอนเบิ่งแดนสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ก่อน
เอาเอาม่วนๆเด้อ
จ้าจ้า
ครับพี่น้องครับถ่ายอยู่สิถ่ายอยู่แม่เอ๋ยเจ้าคือมานั่งแต่เว็นแท้
มาเทจบคุณน่ะลูกชายอ่ะ
แม่ใหญ่ค่ำ
ว่า
มาแต่เว็นคัก
มาหาลูกชาย
เออๆๆๆป๊าดพี่น้อง
ลูกชายผู้เดียวยังไม่เคย
เจ้ากินข้าวไป
ว่าเดี๋ยวเขาจะมาส่งอยู่
บ่
ยันไว้นั่งที่ลูกชาย
เรือนเรือนเลาอยู่นี่เดะแต่ว่าเลามานั่งท่าแล้วแหมโอ้เหงือดหลายเออนี่เด้น้ำก็มีพู้นฮะเออแล้วก็
แล้วว่าเอ็งหัวเป็นเอฟซีสาวหน่อย
โอ้ผมผมกินข้าวแล้วครับกินน้ำแล้ว
กินเขากินให้อย่างเสียเวลา
อะ
แม่นว่ากินเก่า
แม่นบ่
น้ำใจน้ำใจ
ขอบคุณครับเอาอันแม่มนต์เด้บ่ทัน
แม่มุนทำมา
อยู่ทางหน้าพู้นบ่
แม่มุนคนสปอร์ตแม่มุนเจ้า
อืม
นี่ดี
คันคันปฐมวันเสี่ยวเพื่อน่ะเจ้าว่างั้น
เออ
งั้นกฐินอยู่
เออ
ไปร่วมมวนขึ้นนี่
เออ ท่าเบิ่งเอาท่าเบิ่งเอา
ปีละแม่มันแฟน
พู้นพี่น้องมาแต่มาแต่ไสก่อนนี่เหรอ
มาแต่อำเภอ
อะ
ตลอดจาน
ดอนจัน
ดอนจานกิ่งอำเภอดอนยังยังเป็นกิ่งบ่
บ่ค่ะเป็นอำเภอแล้วค่ะจ้า
เป็นเป็นอำเภอแล้วแม่นบ่
เป็นอำเภอ
ค่ะ
อ๋อ
แล้ว
อืมเอา
ชวนกันสามพี่น้อง
บ่ได้มวนเนาะ
คนละบ้านค่ะโทรเอิ้นกันกะ
โอ้คุยกันก็มวนลูกเนาะ
อืม
ร้อยลูกร้อยผัวพากันมาเบิ่งเลย
คุยกันก็มวนในคน
เนาะ
จะไปถือกัน
แม่น
หนัก
มวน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 
ถือแทงหนักเลยลูก
เมื่อใดหมู่เจ้าก็จะแม่นพากันเคลียร์ค่ะเคลียร์แหน่เบิ่งสาวหน่อยเพชรบ้านแพงว่าซั่นไปไปเบิ่งให้มันจุใจหมู่เจ้าว่าซั่น
แม่น <laughs> เออๆไปเบิ่งมันจุใจพู้นพี่น้องกำลังหอบสาดหอบหยังมาสนั่น
มาพูดดิ
โอ้ม่วนคักมื้อแลงม่วนคัก
ผมน่าหลายคักเลย
เจ้าสิอยู่สอดแจ้งบ่แม่มื้อแลง
เจ้าจบยังไงก็ไปยังนั่นน่ะ
ปู๊ย
เตยล่าไปแล้วจะเมื่อเนาะแม่เนาะ
ฮะ
บ้านคำบงแล้วก็ไปทำแล้วก็น่ะ
แม่นบ่บ้านคำบงก็ไปติ
คุณน่ะนั่งนี่แค่มาสายมันน่ะ
บ่โอ้
ยาขยับก็ไปจนมาฮอดหน้าเวที
เออ เอ้า
เจ้ากันนับค่ะคือตอนนะ
เพราะว่า
นี่ครั้งแรกนะชีวิตข่อย
นั่นแล้ว
บ่
เจอที่สอง
ครั้งแรกในชีวิต
เออ
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์
อืม
เบิ่งตั้งแต่อุ้งอิงบ่ทันขึ้นมาพุ่นนี่ค่ะ
มาเบิ่งอ่า หน้าเวทีแล้วมันสิเป็นจั่งใดบัดนี้มันสิแตกต่างกันบ่
ติดตามสาวน้อยนี่มามาหลายปีแล้ว
กะอลังการ
มันก็ม่วนแหล้วเนาะหน้าเวทีเนาะ เครื่องเสียงมันดังตึ
เทิงได้หัวเทิงได้มวนเนาะลูก
เครื่องเสียงคือสิดีกว่าคณะอื่นสินะตามที่เฮาเบิ่ง
บๆๆอืม
มวนก็ส่วนนี่
แม่
มวนก็ปะ
ตลก ตลกอันนั้นถามแม่คำเบิ่งติเลาม่วนบ่ตลก
มวนตัว
เบิ่งมาเบิดทุกคณะเลยแม่แต่ว่า
บักเงาะข่อยมวนเต้นน้องขึ้นน่ะ
เออ
คือสิบ่ห่าวเท่าคณะนี้แหม
นะ ห้าวห้าว
ดนตรีห่าวค่ะ
อั่น เพิ่นบ่ให้เว้าดู๋เดะหมอลำคณะนี้
เออ
เต้ยอย่างเดียว
แต่ว่าคณะสุรินทร์จ้าง
แต่ว่าเพิ่นสูเว้าดิ
อืม
อิหยังก็คณะอันนี้ไปเบิ่งแล้วบ้านสวนกล้วยนั่นบ่เห็นฮอดหน้าหมอลำจะเป็นผู้
ปฐม
อืม
ไปจังซี่ล่ะ
งานกาชาดเฮาก็บ่เคยมาเลยเนาะสาวน้อยเนาะ
บ่เพิ่น อั่น มัน มันแคบ มันแคบนำแล้วก็
ได้บ่ได้ลูกเหมาะเหมาะบ่เหมาะบ่เนี่ย
ราคาบ่ได้กันนำ ฮะ
เหมาะบ่ที่เฮา
เหมาะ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 มากมากเลย
เออ
จัดซุปีก็ยังได้เดะนี่
เออ
ปีหน้าก็จัดอีก
คือมุนเอาดู
เออ
ปีหน้า
เราใจไง
อืม
บุญกฐินนะว่าเสี่ยวมาอีก
อืม
จ้างคณะนั้นแล้วแต่ว่าจังไดสอน
คันว่าง
คัน
ได้อยู่อะ
คันว่างบ่เต็มตึงๆแล้วว่าอยู่
ถอนได้
<laughs>
เงินมาจำสามหมื่นนึงสี่หมื่น
บ่บ่เต็มจริงๆว่าแม่สาวน้อยเพชรวันแพงเต็มจัก
พู้นพี่น้องกำลังมา
นั่นเป็นคนใจเนี่ย
ปีดอก
อืม
หาถึงห้อมือเดียวเขาก็ได้เลย
<laughs>
หาว่าถึงห้อมือปีก็ได้
อืม
เห็นไหมลูก
แม่น อู้ย ร้อน แต่ว่า อั่น ไคอยู่มัน มันบ่ร้อนส่ำ บ่กลางวันน่ะร้อนคักร้อนแน่
นี่ยังไง
เขาหยอกกัน
อ่ากันนี่เนาะนี่ถือว่าหาหยอกลงคือตกสาตาย
<laughs> เอามื้อแลงมาม่วนนำกันครับพี่น้องบัตรละร้อยสี่สิบบาทสอดแจ้งสอดฮุ่งการันตีโดยแม่คำคนสวยนะครับผมการันตี้โดยแม่คำคนสวย
โอ อี
<laughs>
รู้เดี๋ยวเนี่ยบอกเลยอ่ะ
เอา พ้อกัน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
คือบอกมวนเนาะ